นี่เจ้าคุณสากำลังงมอยู่นะเจ้าเนาะ มีก็ตัวโอ้
โอ้ โอ้โอ้
ว้าย ปลาดุก
ปลาดุกมือกลัวก่อนนะ
ดูดูเจ้าปลาดุก ปลา
ปลาดุกเกาหลี
สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้าวันนี้น้องเบญจะมา หาห้องห้วยนี่นะเจ้า นี่เจ้าน้องเบญจะมาหาปลานะเจ้าเนาะ นี่กำลังหาจะหาปลากับคุณสามีนะเจ้าตืดเป็นโมงเป็นโมงแล้วก็หานะเจ้าเนาะ นี่เจ้า พอดีน้องเบญตืดน้ำไว้นะเจ้า จะทำการหาปลานะเจ้า ว่าหัวจะได้ก็
โอ้น้ำลายอยู่นะนี่
กันนะ จะได้กินก็ฮะ
มันได้กินป่าหน้าหน้านี่เนาะหน้าร้อนเนาะหน้าร้อนมันจะดิ้นทุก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 
นี่จ้ะ นี่จ้ะกำลังจะหาที่นี่ท่อละ <laughs> นี่จ้ะแฟนน้องเบนกับน้องเบนจะทำการหา
แล้วเนี่ยหลัง
นี่จ้ะ หน้ามันดำเพราะว่าน้องเบน ตืดเป็นโมงเป็นโมงนะเจ้าเนาะเอาขี้ดิน ตืดน้ำน้ำดำขี้ดินจ้ะ
ลูกอยู่ไหนนี่ โอ้มีอยู่ไหนนี่
นี่เจ้าน้องเบนจะทำการห้าโมงนี่นะจ๊ะสองคนก็คุณสามีนะเจ้าเนาะ นี่ปลาถ้าอยู่ตั้งไหนนี่หลายนะเจ้าปลาจะมีทั้งปลาดุกปลาหยังนะเจ้ารอบแล้วน้องเบนเอาไปแล้วรอบหนึ่งนะเจ้า เอาว่าเสี่ยงนะเจ้าวันนี้จะมาเอาแหมนะเจ้าเนาะ เออเจ้าคุณสามีกำลังจะตืดน้ำเนี่ยกันสองคนนะเจ้า จะได้กินมาได้กินบ้างวะ น้ำห้วยกับไงขนาดนักเนาะ ขนาดน้ำห้วยใหญ่ยังบอกเว้นนะ <laughs> ดูเจ้า แซ่บป่ะแซ่บพอเจ้า น้ำห้วยมันเป็นขี้ดินแดงนี่ความจริงน้ำห้วยเป็นน้ำห้วยใสนะเจ้าพอดีน้องเบนตืดน้ำเอาขี้ดินตืดนะเจ้าทีนี้น้ำมันก็เลยเป็นขี้ดินแดงนะขี้ดินนะเจ้าเพื่อจะเอา น้ำออกเป็นโมงเป็นโมงนะเจ้า นี่เจ้าดูนะน้ำนี่แตกเห็นไหมโมงนี่แตกนะเจ้า นี่กำลังเกิ้งไว้ ต่อขี้ดินตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
มันไปอยู่นี่
นี่นี่นี่เอาขี้ดินตะกางนี่เนี่ยไปใส่นั่นน่ะ
มีแต่หิน
เออถ่ายละ ต้องคูดขี้ดินมาใส่กัน นี่เจ้าของแท้นะเจ้าเนาะดั้งเดิม บ้านเฮาก็อย่างเงี้ยที่เอาใส่น้ำปูแล้วก็มาตวงละถั่ว จะได้กิน
นี่มันของแท้นี่มันของแท้
อ่ากินยากกันนักรอบนี่ <laughs>
มันต้องกินยากอะ จะกินไปยาก อยู่ไหม
จกขี้ซ้ายเข้ามาใส่ ตึ๊ด
นี่งานใหญ่นะนี่
งานช่างเลยแหละ โอ้ยเคลียร์ตัวเคลียร์เข้าในหูนี่
ไม่หรอก
เออ ป๋าหูเคลียร์หูดู หันเนาะ เนี่ย
กระโดดก่อนต้องกระดูก
อ้าวไม่ได้กินอ่ะ
ต้องไม่กระดูก
นี่เจ้า
นี่มีหลายนะ
ฮะ
มีหลายนะ
ตัวปลาดุกปลายังทำนั่นเนี่ย บ้านไข่เคยหาแบบนี้ห้องนะเจ้าเนาะ นี่เจ้าดู
เอามาอยู่แล้ว นี่จ้าไปถึงลูกบุญนะ
ไปยอมเท่าแท้ ฮะ
มานี่จ้าไปถึงลูกบุญได้
ว่าจะจ้าไปถึงลุงบุญนะเจ้าดูสงสัยรอบนี้เขินว่าได้กินเฮียก้า ขอยอมแพ้แล้วเจ้า ดู ตัวเอามือจกเข้าไป ในโคฮะน่ะ เออปลาดุกจะอยู่ในโคฮะน่ะลองจกเข้าไปพอ นั่นน่ะเอามือสวมเข้าไปกะ พอปลาดุกอ่ะ
อืมเอาวะ ได้เลย
ปลาฮะ
ป่านี่ล้ำเลยนี่โอ้ป่านี่ก็มีนี่
ปลายัง
ป่าที่เราจับนั่น
เอามกเอฟเอฟเอฟเอาหมดนะ รู้จัก ไงไปไหนล่ะ
นี่
เราค่ะ
ป่าเรื่อยๆ
ปลาดุกจกในหัวแหน่
เป็นไงเนาะ อ๋อหายครับ
เอาตั้งไว้หิงตั้งไว้
ท่านผู้ชม เอาไปไหนวะ
มาไปแล้วมาไปแล้ว ในหูมาหินนั่นแหละ เอามือ
เขียดก็
เดี๋ยวเคลียร์กับป๋าเลย เออ
ปกไว้ก่อน
เปิ้นว่านะ ต้องไปหา ปืนพอหรอ โผล่มาหินนะ
เข้ารูเนาะ
มีปลาดุกนะตัว พอดีดี
ถ้าที่ป่าเนาะ หายไปไหน
ปลาไปไหนนะปลาดุกนะเด้อ
โอ้นี่เนาะ
ปลาดุกอะ
ใช่
ว้ายเนี่ยเจ้า
ไปเรื่อยๆ
โอ้ยโอ้ย นี่นี่
นั่นพี่
นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้นี่นี่
เดี๋ยว ฮะ
โอ้นี่นี่ ลุงพุทธจะลายไหม โอ้มาแล้วสิ
เนี่ยเจ้า น้ำก็นักขนาดนั้น ตัว เนี่ยจังใส่กำลังม่วน เพิ่นมาหินเขาแล้ว เขาเขาเหมือนละเขาเหมือนเตยปอขนาด
ปลาดุกปลาดุก ปลายัง
ฮะ ไปบอกลูกไปไปวะ
ปลาบูนั่น อืม พูดพูดพูดแหมตัวพูดแหมตัวพูดแหมตัวโอ้นั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยตายนี่ตัวท้ายนี่เอาละ
จับอ่ะ
เข้าละเข้าละ
นี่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 
โอ้โอ้ปลาปลาปลาบูปลาบูห้วย นี่นี่นี่
เดี๋ยวนะ
นี่ คลิปเร็วอ่ะ ปลาบูห้วย
ปลาบูเหมือนบ้ากว่านี้มันคนละอย่าง
อุ้ยเหมือนปลาบู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้ย
มิน
อ๋อ
มันอยู่นิ่งๆอ่ะปลาหมูนี่หน้าหนาวอ่ะ
บ่มี ไหนนะมึง เออ
ไอ้หินขึ้นหรอ
เนี่ย สามตัวแล้ว โอ้สี่ตัวตัวนี้ ดูดูดู
นี่ปลา
สี่ตัว
น้ำโป้ของมันเนี่ยออกมา
เนี่ยจะ สี่ตัว เนี่ยเจ้าผู้สากำลังงมอยู่นะเจ้าเนาะ มีก็ตัวโอ้
โอ้ โห โอ้
ว่าไก่ ไอ้ยังปลายังตัว
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
โอ้ย
โอ้
ว้าย ปลาดุก
ปลาดุกมือกลัวก่อนนะ
ดูดูเจ้าปลาดุก ปลา
ปลาดุกเกาหลี
ดูเจ้าปลาดุกเกาหลี เอาใส่หิงเอาใส่หิงใส่หิงพอกัน หมาก็บอกเคยเห็น
เอาปลาปลาตัวนั้นไปไหนวะ
ปลาตัว
ปลาดุก
ดูเจ้าดูดูปลาปลาตัวใหญ่ขนาด
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลา
ปลาดุกเกาหลี
ปลาดุกเกาหลี
มันกลัวกันนี่ฮะกลัวอยู่แหละ
หมอนขนาด
ปลาดุก
ตัว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไปแฮมไปเอาแฮมไปเอาแฮม
มืออะไรนี่ไอ้ที่มีตัวเดียวนี่
ดูเจ้าดูน้องเบนจับดูพอปลาบูปลานี่ดูเจ้าปลารถปลา ดูหลายปลาขนาดดูเจ้า นี่ปลาบูยังห้วยยังบ้านเขาก็มีนะเจ้า
มีตัวเดียว
ดูเจ้า ถุงมือกับมาใส่ตัว ม่วนขนาดนั้น ตัวซ้วมมาหรอ
โอ้นี่ ปลาดุกเกาหลี
ปลาสองตัวแล้วสองตัวแล้ว
หายแล้ววันนี้
พูดมาหินวะ เนี่ยเจ้า ปลาเริ่มค่อนแล้ว
อืมมีแค่ตัว
ตะกี้ปนป้าปลาบูอยู่ฮะน่ะ มันไปไหนมัน ก๊อกไปไหนตัวก๊อกไง
เออ เดี๋ยวปลาดุกเรานี่
ห้าเป็นโมงเป็นโมงไปละเจ้าเนาะแต่แล้วก็หมูนะเจ้าห้าวันละโมงวันผูกก็มาห้าแหมป่าป่านักขนาดเลยเจ้า
เลิกทุ่มหนึ่งอะ
แค่ไปไหนวะ โอ้โหตัวเปล่า โมงนี่จะมีก็ตัว
ตามหินที่
ตัวตะกี้ตัวเห็นปลาดุกตรงไหน เอามือเข้าจุกกับตัวจุกแล้วก็ ปึ๊ดกะ สวมเข้าไปพอโอ้บ่ต้องปึ๊ดมาหินจัน
มีอะไรนี่เข้าไปหาที่ผมเยอะ
อันนี้ตัวหัวเนี่ยเออตาน่ะโคจ้าน่ะ อันน่ะปลาดุกอยู่
มีนะปลาดุกนั่น
คนไข่จับขนาดเลย
ต้องตั้งลุ่มพุ่นอ่ะ
เนี่ยเจ้า น้ำบ่แห้งแต่นะเจ้าเนาะเดี๋ยวจะต้องห้ามสักกำก่อน
ปล่อยให้น้ำแห้ง
รอน้ำแห้งจ่วยกระจับนะเจ้า นี่เจ้าปลาดุก ตะกี้ป้าปลาดุกกว่านี้ต้องมาเอาอย่างนะเจ้าสองตัวละ ไข่ปืดขนาดเลยตัวเปิ้นอ่ะ
มันอยู่ตามหญ้านี่
มันจะปื้นแน่นี่แหละตะกี้มันออกมาเลยก็ตัว งมงมเข้าไปแล้วจุบจับใส่เลยก็
อืม
มือแดงแล้วเจ้าอากาศก็ยังหนาวนะเจ้าเนาะ ปอกินแอปกินแล้วเจ้า
โอ้ก้าง
ฮะ
ก้างก้างก้าง โอ้ก้าง
เฮ้ยนี่เจ้า กัง
มีแถวก้างเหรอ
เอามาพอมันจะครบปอนี่มือก็
อืม
เจ้าอันนี้ก็คือกังเหรอเจ้าเนาะ
ก้าง ก้างตรงนี้นะ
นี่เจ้าโอ้ยโอ้ย นี่เจ้า
สารพัดปลาน่ะ
ดูเจ้าแซบปะแซบพอเตอะ เนี่ยเจ้า จะไปเป็นเคยอำเภอขุนตาลเสียงหมดแน่นอนป๋าพอเตอะ ชวนน้องเว้นโลตึงวันเนี่ยอายุบ้ายัง ขนาดนี้นะเจ้าเลิกงานแล้วมืดแล้วนะเจ้า ดูเจ้า ไอ้ตัวถ้ามันบ่หมดวันผูกเนี่ยเอามาเอาต่อได้ก็
รอให้น้ำแห้งอ่ะ
ก็นั่นน่ะ จะได้บ่ได้บ้างวะ ดูจะสีได้บ่ได้เข้าตะข้างตัวตัว
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ให้หลายวะ ไหนมาพอหรอ
เอาได้นักอยู่นะนี่ อืม
ป๊าด
ปลาดุก
สมอสังโคสังคังเนี่ยเจ้าป่าดุกป่าซิวเกาหลี
ปลาลิ้นเลย
ป้าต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 า
เพราะ
โอ้ปอกินละเจ้า
ปลาดุกนี่ตัวใหญ่ขนาดนี้
เออ
โอ้ยหมดแล้วป่ะ
ฮะ มีเผือกกั้ง
อืมก้าง
โอ้ตัวเนี่ยป๋า ป๋าน้อยต้องเอาอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ว้ายว้ายว้าย ตาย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 
นี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปฮะ
ป่าเนี่ยมันอยู่ตามหิน
โอ้ป่านี่แหละ ว้าย ตัวใหญ่ขนาด
มันหลบอยู่ตามหินป่า
เอาน้ำห้าเอาน้ำห้ามึง ฮะ เอาโป๊ะมากอ่ะ
ห้ามได้ ขึ้นหินอย่างเดียว
แม่มาถึงจะเตี้ยแมวกัน
มันอยู่ตามหินอย่างเดียวไง
ฮะ
อยู่ตามหินตามซอกหินอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เนี่ยในซอกในหินเนี่ย ไหลวะกัน โอ้โหฝาอยู่นี่
โอ้มี
ฝา
โอ้นี่นี่นี่
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตัว
นี่นี่
เดี๋ยวก่อนตัวเดี๋ยวไปทางที่ ฝาไม่ใกล้ตัว โอ้ยตัว ดิ้นนั่นน่ะเมียนั่น หันตัวหันตัวไหนหาก็ดิ้นมันนี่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  เนี่ย
ตัวเนี้ย
ตัวน้อยนี่ตัวไหน
เป็นตัว
เออ
เออ ไปแล้ว
ไปกิน
ไปแล้วไปแล้วนี่ตัวโอ้ไปนี่
โอ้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 ไป
ไปไป ไปไปไปรถนะ
ไป
จับไปได้เห็นนั่นเนี่ย
ตัวก็ห้าเจ้าน้ำก็หลายติ๊กอะ โอ้ตัวห้าตัวห้าตัวห้าไหนห้าไหน
ไง
นี่ไหน เออ คนละ
นี่เห็นตัวนี่ครับ
ห้าไหน จับดีๆ โอ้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 
โอ้ป่านี่เนาะ
ดูโอ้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 มาตันหมดโอ้ หลาย
นี่อีกตัวนึง หนึ่งตัวนะ
เอาเขาก็
โอ้มีหลายอันนี้
โอ้โห นี่
อืมปลา
ปลาลีเลยปลาลุดได้หลายแล้วโอ้ได้หลายขนาดนั้น
ตะกี้ตะ
เออ
เรามันอยู่
โอ้ตัวพอนี่ปอตัวพอปลารถมันอยู่เนี่ยรถอย่างนี้เนี่ยก็หันก็หันก็ดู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 ตัวไงขนาดก็ เนี่ย นี่ก็ นี่ มันอยู่ไปเลยเลย โอ้ตัวร้องมือ
หนี
ฮะ
ไปปอกันเปี้ย
ได้หลาย
พอกินก็พอ
ก็กินแล้วนะเนาะ ตรงนี้ต้องปล่อยน้ำทิ้งก่อนตัว อยากเป็นคอนเป็นโมงเป็นโมงแล้วก็ห้าเป็นโมงน้อยๆไปนะเจ้า ค่อยๆห้าไปทีละโมงทีละโมงฮะ
ก็ปลานั้นหายาก ต้องห้าต้องห้าต้องห้า เดี๋ยวปลาก็ดีแล้ว ปล่อยน้ำออกก็พอแล้ว
แล้วหินเน่าหินอยู่ไหนนะ
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาว่าเอาหินไปบ้านบอกเอาหินไปก้อน
เพิ่ง
น้ำมันอย่ามาหลายอ่ะ
นี่ไงเห็นมั้ย
ฮะ
นี่
ปลายังปลารถกะ
ปลาเนี่ยลายขนาด
เอ้าหมดแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปหันตัว
นี่ นี่
นี่ เนี่ยเจ้า ไอ้นี่ตัว
ไม่อยู่ตามหินเนี่ย นี่อพยพหมดแล้ว อพยพไปหมดแล้ว
ตอนนี้ก็จับปลาได้หลายแล้วนะเจ้าดู
เริ่ม
น้ำเริ่มหลายละตืดไว้ตอนนี้ อันนี้แล้วนะเจ้า
ปล่อยแล้ว ปล่อยน้ำแล้ว
มาต้องปล่อยไปปล่อย
ปล่อยน้ำเรียบร้อยแล้ว
ปล่อยน้ำเรียบร้อยแล้วคลิปนี้น้องเบนก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าน้องเบนขอตัวลาก่อนนะเจ้าเดี๋ยวน้องเบนขอตัวไปย่างกับข้าวก่อนนะเจ้าได้ปลาหลายแล้วนะเจ้าปอกกินแล้วนะเจ้า ขอบคุณหลายๆเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องสองคนจิ้มเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปบ๊ายบาย
สวัสดีครับ